นี่เช่าเลย
สวัสดีครับผมกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับวันนี้เมนู
แขนใส่ได้ไหมนะ
อาหารสิงโตก้อยเนื้อขมๆก้อยเอาเจาะ
เจาะครับ
กับเซฟอบังเหมือนเดิมครับผม
ยา
เนี่ยสิเห็นดิ
สะพอเพิ่นเรียนผู้เรียนผิดที่
ครับตำบักหุ่งครับผมตำบักหุ่งคุยกับปูหน้าสดๆครับผมปลาปลามันตายแล้วมันบ่สดปานใด อืมเดี๋ยวรอชมกันเลย
ผักกำลังอ่อน
ครับ ออมเนื้อครับ เหมือนกับออมหนูออมหยังแหละครับ อืม
มือเพื่อน
โอ้เด็ดน้ำออมขึ้นเข้มข้นใช่ปะ
หวานจ้อยเลยครับ
บ่ไปตามมาแต่มาตูมายุ่นมา
นี่ครับกับเซฟเจครับเซฟเจเพิ่นออมเนื้อแซ่บอยู่แล้ว
มือปรุงครับมือปรุง
อืม
เอาน้ำมา
แล้วก็เอิ้นคนดีคนดี
ตรงมือดำเสียบ
เออหยัง
เสียบเสียบเบียบมาว่าตรงมือดำมาว่า
เลย
น้ำโอ้
เชฟไทยในต่างแดน
มาลง
วนมา
มาลงกับตัว
เด็ดเด็ดกับผมออมนะ
ประธานปลอมตัวมาก
ถ้าต่อตัวเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมได้การอยู่
รสชาติพอดีเลย
ฟูกับฟูครับกันให้พยายามว่าบ่ได้แล้วฟูฟูครับ
ไปย่องไปผู้ซอยว่ะ ไปผู้ขับรถรถไถเนาะครับเนาะ
กินพรุ่งนี้เช้าก็ได้อาจารย์มาวะ ย่าว่าให้กินพรุ่งนี้เช้าก็ได้อาจารย์
เซฟเอาบังเพิ่นเฮ็ด
เช้าอยู่แล้ว
เฮ็ดก้อยได้นากินอีกแล้วแต่ครับผมบัดที่นี่
เดียดชมหมดเลย
แบบก้อยเหนียวตัวนี้
ครับยังบ่ใช้ผัก
อืมก้อยเหนียวก้อยเหนียว
ย่างครับ
มันผัก
โอ้ยทั่วบอกต้องบ่ได้กินว่าซั่น
ก้อยลาบก้อยก้อยสูตรเหนียวครับผม
กินแกงเฮ็ดพี่
อยู่วัด
มันทันสมัย
บ้านกินแกงเห็ดน้ำแรง
ลองบุก
แรงเห็ดเดียว
เห็ดเฟื่องคักเลยกีนี่หอม
แต่ว่าคันบ่มั่นใจก็แจกแล้วก็ไปวัดซะก่อน
คันเป็นบินมาบินทบาทแสดงว่ากินได้เด้
อ้อมลงวัดอีกแล้ว
คันผ้าบ่ตายยังกินนะ
จะกินก่อนท่าเด้
แต่แต่ว่าบิณฑบาตตอนเช้านี่แสดงว่าโอเค
หมอนั่นเอาไปตักไปหลวงพ่อจะก่อน
บ่บ่บ่
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
ครับเป็นตะแซ่บอีกแล้วครับผมตำบักหุ่งกินกับ
ไงคำบักไง
นี่นะนี่นะครับที่เด็ดผมอยู่นี่
อย่างแน่เนาะไอ้เอกับขวามือนึงเด้ไปยกร่องไง
อื้อหือ
เราเสียวรถคันนั้นเราขอกลัวคือจะ
ผู้ใดว่าเจ็ดจ้อยติดเตียนนั่นเอ๊ะตัวตียาน
เจ้าเอาอย่างให้เราไปเฮ็ดต่อ
ผู้ใดจะช่วย
เราอยากได้หางหาง
นี่
รถน้อยล่ะ
อืม
เราเฮ็ด
นี่นะครับปลาเต้น
เอาเล็กนิ้วสองไม่เล็กล่าง นั่นนั่นนั่นที่ข่อยไม่เฮ็ดอันนี้
ขอให้พวกเราจัดการเลยนะ
อืม
น้อยๆมันไม่ใช่ได้นะสองร้อยกิโล
เอาหัวหน้าลองมันก็ดูปลา ปลาเต้น
ต่อว่าสองมือวะ
ต้องยี่หาเลือกได้บ่ไปอีกได้
โอ้ลืมเอา
เรียกว่าสิอ่อนตัว
วาซาบิมานำเนาะ
เอาเยอะดิ
ไปกินกับปลา
ลักหมดจับมือใส่ถุงไว้เนาะห้ามลักนะ
ปลาดิกินอยู่ปลา
เราเนี่ยเกษียณพร้อมกันเนาะว่าสิ
บ่ม้ามหน่อย
ปลาลงตรงปลาดีนะครับเนี่ย
บ่เกษียณเขาอีกแล้วออกอีกแล้วหูตึงว่าเขาก็
นี่ครับผม
เงาสองเมตรฟังคำว่าสองไม่ได้บ่เอาด้วยว่า
เดี๋ยวน้ำมันเสียผมหาน้ำมัน
เพิ่นเปรียวมาใส่
ก็ว่าจะกินเขาได้ห้องได้อาทิตย์นี่เนาะ
ว่างั้นว่าจะไม่
ไม่ตั้งความหวังกับหายากว่าน้ำมัน
บางนั่นนะพี่น้องแต่ว่าบอกโค้งไหมทางโค้งค่ายังค่ารถอีแตนอยู่นะคือเงาคือดีอยู่ต้องใส่ไปเอามาใส่ที่เป็นกู้มั่นตอนข่อยไปฮับเจ้า
ผมลำลำกับผมปลาไหม
ตัดออกไปแล้ว
เดือนนาทีเลยบ่เห็นบ่เห็นเลยลงก่อนตลาดเลย
เป็นแต่คักดูว่าเห็นลูกเห็นลูกโดดครับผม
ผมบอกก็ดอก
แนวหมักแนวหมักลูกโดดกับเนื้อโอ้หน่อยแล้วมาครับ
เราคือไทยคือว่าเห็นเราเนาะมันหันหัวไปนำบ่
ขาวหน่อยเด้อ
เล่นมาไม่เนาะ
นี่เห็นด้วยกันครับก้อยเลย
เป็นนายเจ้ากินกันไปยัง
ทานอีกแล้ว
เป็นแม่อาจารย์ปลา
นี่ครับ
แซ่บเด้อครับวันนี้
เล็บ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 ดำใช่ปะ
ว่าจะกินขามันจะซื้อได้ยัง
อีสานบ้านเฮาเนาะ
ว่าจะกินขาปูก็ได้ซ้ำโอ้
ไง
คุยปลาขาว
พี่บะ
นั่นละมันขมขมขมลีดีขมติ้วขมติ้วเลยโอ้บริการครับผมหัวกึดกึดๆแหละกรอบกรอบๆแหละ
ว่าจะกินด้วยไอ้ไปเลย
มันเป็นค่าประจำบ่
นี่มันเขาบอกว่าเขาให้เด้อเพราะว่ามันเขาบ่เคยเอาเกือบทิ้งน้ำไปตั้งหันนะแต่มันไปตั้งอยู่
เดี่ยงครับผม
ก็ปวดเราปวดมันปวดเขียวมันซุ่มหมอพ้นนะมั้งแต่มันปวดเขียว
สร้างหา
ขวดเขียวของจ่อย
บ่ขวดน้อยเด้ขวดใหญ่เขาให้จ่อยอยู่
ขวดเขียวนั่นมีประธานใหญ่ผู้เดียว
อุ่นอีกบ่ครับอุ่นอีกบ่ส่วนฮ้อน
กดเจียวใส่
ลิปกล้องก็ดีบ่
นี่มันต้องถึงครับผม
เดี๋ยวนี้อยู่ก
เจ้าเก็บนี้จะกินยาวก็พอเด้อ
ลูกเขียวมาติดตั้งแต่มันติดช่องหลังข้าวเนาะ
โยนนะตั้งเรื่องน่ะบ่ครับ
แปดชั่วโมงเลย
แม่นบ่โยนเหรอบอกกินนี่บ่
บ่ย่องเสือกว่าสิเบียกกระท่อมหน้าบ้านนี่คือบ่ย่องตัดเสาขี่หมูลูก
กลมกล่อมผู้ดี
ไปศาลาลูก
เมียงก้อยครับผม
เรารู้ว่าไว้ขั้นนี้
ส่วนอบส่วนย่างครับผม
เอาลูกก็ไปน้อง
ซอยเบิดแล้วบ่นี่
อย่ามันทางสิ
เบียร์ยังมาปล่อย
เปิดเครื่องเสียงตึ้มๆไป
เอ้ย
อัดอีกลังหนึ่ง
นี่คำว่าคำคำหน่อยแท้
ทำให้มันเสียมันเน้นเน้นรถพี่เน้นรถพี่
เรียนสุพี่บ่
โม่ไว้สิ
มานอนกุกกอง
แป๊บๆจะน้อย
อื้อ สมเล่าก้อยก้อยแซ่บครับผมแซ่บแซ่บซุมื้อแซ่บทุกเทีย
มาคำข้าวกล้องนี่มีเปียกหัวด้วยครับ
ตายแล้ว
ไม่พูดได้เข้าไปไม่เรื่องใหญ่แล้วถ้าแก้
จะโดดน้ำเท่านั้น
ปลาแดกสีไหมปลาแดกไหม
ปลาแดกก็ได้ไหม
แล้วตอนนี้
บ่กินดิแม่ผมปิ้งไว้ว่ะ
หันหัน
ปลาแดกปลาแดก
เหยียบน้ำดูดีเนาะมือ
หลายเด้อครับ
การแพง
แดกไหมสีกไหมเนี่ยตอนนี้
ไอ้ตัวขึ้นไปสร้างใช่ไหมให้สร้าง
ครับมาโอ้
ป้องกันไว้เลย
พิมพ์ความบ่เลยหัน
เรียกเลย
กับปูครับกับปูกับปูครับกับปู
เอาไหมเอาไหม
เลยก็ยังยังอยู่นี่
จะรุ่นเขียนมาเรียกกัน
มกเลยท่านอ้ออมมกหมอนไหม
ป้องกันแล้ว
เอาอีบ่
ช่างบาทช่างเด็ก
ความร้อนเราเลยบัดนี้
เอาคือเอาคือพี่จะได้เจียวสั่นโอ้ยพระเจ้าว่าเฮ็ดคือเอาคือเนาะปิดเครื่องก็ว่าเปลี่ยนโอ้ยผมคมแล้วอะไรแต่พูดละ คมแล้วครับเนาะลองงับลงซื้อ
แต่หนีแล้วเดี๋ยวเอาป้อมไปเล่า
อบทุ่มได้บ่
โอ้ได้ได้ได้อบปู
อบปูแบบคือครับคือเอาตัวนี้อบน้ำ
อืม
ว่าตายก็ต้องเอาไป
เออเดี๋ยวมันก็ตาย
มันหลายอยู่เนี่ย
หัวมันก่อนได้บ่
เขาจะตัวนี้ไป
บัว
ปัญหา
อยากอยากตัวนี้ครับ
ขาไงเหรอครับ
ไม่ขายบุ๊กเนี่ย
ขาไงเหรอค้อนทุบบ่
บ่ครับใส่ไปเลยครับมันมันตายผู้เดียว
กระดันละบ่เคยเอาค้อนบ่เคยเอาค้อนเคาะจะเกี่ยวเนาะครับ
สร้างนา
เออเออเออ
คือปลาปลาลูกคอกน้อยนี่โดนอ๋อ
เอาบ่กิน
เจ้าอะไรก็บ่กินเด็ดหัวมัน
ไปอยู่นี่
ไปโจ๊กโคนไหนเลยเอาแม่โคมาเลย
บอกเสียอย่างก็ยกใจกันเลย
ว่าไผนี่พระ
ไปกินอะไรมา
นี่ครับอบปูนาครับผม
คือบ่บอกกูทีเนี้ยบ่สั่นปื้ยผมมาใส่ปุ๋ยรอบสองกับเพียงคอแล้วเนาะไอ้เฮ็ดจังได๋เขาจะสิขามเจ้าสิขามไปไทย
โอ้นี่แบบปลาปลาที่หาด้วยความยากลำบากเลย
มันเลยเป็นดินขาด
เนี่ย
ครับ
สิขามไปไทยฟังคุณไหมครับ
ที่ยังบ่กินเดี๋ยวสิมกต่อครับผมมกหม้อเลยปลาขาวปลา
แต่ว่า
ปูนะ
โคตรหกเลยเขากับปูหกข้างผู้สา
แม่น เอาเอาเลย
หางเกียร์ไปแล้วก่อน
เลี้ยงแต่เสียบเลยครับผม
นี่คือเขาเขากระด้างแล้วอ่อนน้ำหางสามลงเลย
อืมอ๋อผมว่า
แต่ว่า
จีจียังบ่บ่สุกดีปานนี้ครับผมอบเอาดีกว่า
เนี่ยมันฆ่ามันได้ไปแบกไก่ครับก็เลยหลาบ
ผมเฉียด
มันมันกรอบนะ
น้ำตลอดนะครับหอนจะออกไป
กรอบ นุ่มในไปเลย
หอนใจเลย
ลูกมันน่ะ
โอ้ลูกมันบักหลายนึงโอ้
เพราะว่า
ไม่เป็นไร
บางเทื่อมันลูกเท่านั้นจะได้กับวินแล้วไหมครับ
ใส่น้ำจิ้มจะน้อย
อืม
คือข้างหลายไทยเขาเอาว่าแกมันว่าเขา
เอา นี่แหละผมฟักตอนยำนี่ละ
มามันหางได้
ตัวมันมันก็จะหนาว
แม่น
ไปวินนี่นี่
แต่ว่ามันกรอบดี
กรอบอยู่ย่าง
มักมักคือมันอบเอาดีกว่าครับผม มันติดอยู่ข้างในเลย
ต้องมาชิมดู
อืม
บาปทุก
ไป นี่มักเสียงกรอบกรอบไปแล้วครับผม
แขวดีเนาะ
เอาดีดีดี
ยำกรอบๆเลยแขวดี
น้องเก่าเจ้าของ
อืม สุดๆครับผม ได้การได้การ มันมันจะ มันจะสุกกรอบเขา ในหมดเลยเขายำได้เบิด อันนี้ครับ เออ เอาดีกว่ากันเลย ครับผมชิมก
ผมก็รออยู่บนทุกคน
ปูครับ ปลา ปลาขาวหน้าพร้อม
หัวนะครับนี่ตรงนี้
หมกอบเอาครับผม
สิบืนออกคือเก่า
หมกแบบอบครับผม
มันมีทางเลือกแล้ว
อบเอาเลย
ปล่อยสวนนี่เอาไว้ขาย เอาไว้ให้หน้า มันต้องหาทางไปเอาให้มันได้